สวัสดีค่ะ หนูเล็กก่าก้านะคะ วันนี้ค่ะ หนูเล็กอยากจะแนะนำทุกๆคนนะคะ ให้รู้จักกับเชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายให้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ นี่ก็คือเชือกตัวนี้เลยนะคะ เป็นเชือกกายภาพของหนูเล็กเองนะคะ ที่ทุกคนใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะตอนนี้ แต่อยากจะมารีวิวเพิ่มสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่ไม่รู้จะติดตั้งยังไง ไม่มีฝ้าติดตั้งตรงไหน ไม่มีต้นไม้ผูกติดตั้งตรงไหนอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำและสาธิตทั้งวิธีการติดตั้งและวิธีใช้กันเลยนะคะ เชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายนี้นะคะ เป็นเชือกออกกำลังกายค่ะ เหมาะมากๆค่ะ กับพ่อแม่พี่น้องญาติที่เรารักนะคะ เป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้ป่วย หรือว่าผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าผู้ป่วยที่ต้องทำกายภาพตามหมอสั่งประจำนะคะ แค่นำไปติดตั้งที่บ้านของท่านนะคะ เราก็สามารถที่จะออกกำลังกายที่บ้านได้เลย สามารถใช้แทนการปั่นจักรยาน หรือว่าการวิ่ง การที่จะออกไปเดินนอกบ้าน ไม่ต้องไปเดินออกกำลังกายข้างนอกให้เสี่ยงล้มนะคะ แต่เราเปลี่ยนมาออกกำลังกายในบ้าน เพราะยุคนี้เป็นยุคโควิดที่ทุกคนไม่ควรออกไปเสี่ยงนอกบ้านกันนะคะ มาเดี๋ยวหนูเล็กจะมาสาธิตทั้งติดตั้งและออกกำลังกายกันเลยนะคะ เชือกตัวนี้นะคะ ราคา 590 บาทเท่านั้นนะคะ และข้างในมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็จะมีเชือกนะคะ เอาไว้สำหรับที่จะผูกกับคานหรือว่ากับต้นไม้นะคะ สิ่งที่พิเศษมากๆก็คือเป็นการถักโดยงานทำมือทุกชิ้นนะคะแล้วก็เหนียวและยืดหยุ่นได้ดีมาก สามารถอยู่ได้แบบ 2 ปี 3 ปีเลยนะคะ เป็นเชือกยาวนะคะ แล้วก็ตะขอตัวนี้สามารถใช้เจาะฝ้าเพดานที่เป็นปูนหรือเป็นไม้ได้เลยนะคะ และเราก็จะมีรอกให้เลยนะคะตัวนี้ และนี่คือมือจับนะคะ ส่วนตัวนี้ใส่ขานะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยช่วยให้รองรับเท้าข้อเท้าของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ จะได้ไม่เจ็บไม่ปวดนะคะ คนไหนนะคะที่มีฝ้าเป็นปูนสามารถใช้ตัวนี้แหละเนี่ยเจาะลงไปเลยนะคะ เจาะเจาะบิดบิดแล้วก็ใช้แขวนกับเชือกตัวนี้ได้เลยนะคะ หรือใครจะสะดวกกับต้นไม้ก็ยังทำได้เลย บางบ้านบอกว่าเฮ้ยอยากทำแบบแข็งแรงทนทาน หลายบ้านค่ะ ก็ใช้แบบว่าให้ช่างเนี่ยไปเชื่อมเหล็ก เป็นแบบว่าที่ผูกแบบนี้เลยนะคะ ก็จะสะดวกมากๆกับแม่ของเรานะคะ แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ แขวนไปเลยค่ะ มัดให้มันพอดีกับขาเรานะคะ หนูเล็กจะบอกก่อนว่าเราผูกแบบนี้นะคะ เราจะต้องให้มันพอดีกับขานะคะ และที่สำคัญเลยนะ อันนี้คือสำคัญมากๆ ที่นั่งต้องแข็งแรงและทนทาน ต้องเป็นเก้าอี้ จะเป็นไม้ก็ได้ หรือจะเป็นเก้าอี้ปูนก็ได้ ยังไงก็ได้ก็คือขอให้มันแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ ส่วนอันเนี้ยมันแค่เป็นตัวอย่างที่หนูเล็กทำเองนะ เวลามัดก็จะให้พอดีกับขา อย่าให้ต่ำจนเกินไป อย่าให้สูงแบบนี้จนเกินไปนะคะ ไม่ได้อันตรายนะคะ แล้วก็เวลาทำต้องมีคนคอยดูแลพ่อแม่พี่น้องของเราด้วยนะคะ ถึงจะปลอดภัยใช้ขาค่ะ วางแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างนี่แล้วก็ยืดไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้ขาและแขนเราตึงได้ ตัวนี้สามารถช่วยสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อสำหรับคนที่ต้องการออกกำลังกายขาและแขนนะคะ สามารถไปออกแบบท่าเองได้ แต่เป็นแบบท่าที่ปลอดภัย และเน้นย้ำต้องทำแบบช้าๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการใช้แรงต้านนะ ไม่ใช่แบบว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วขาแขนโยกแบบเนี้ยไม่ได้ ต้องแบบใช้แรงต้านแล้วนั่งแบบดีๆ เห็นไหมมันจะตึงมากเนี่ยช่วงนี้ค่ะตึงมากเลยอะสำหรับคนไหนที่มีเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นอะไรเงี้ยมันจะช่วยยืดเลยนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายท่าค่ะ แบบนี้ก็ยังได้ แขนขาต้องตึงและต้องค่อยๆทำ นะคะ อันนี้เป็นการปั่นจักรยานเลย บางท่านนะคะที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแบบซีกเดียวเนาะเขาก็จะเอาขาเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วมือก็แบบเนี้ย เอามือใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วมือเนี้ยขาเนี้ยเขายังใช้งานได้เขาก็เลยแบบดึง เห็นไหมจะช่วยให้ขาแขนที่ไม่มีแรงฝั่งเนี้ยมันช่วยยกให้ตึงขึ้นได้ด้วยนะคะ เนี่ยดึงแบบนี้นะคะ และหนูเล็กก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งเชือกของเราไปแล้วก็รีวิวกลับมาเยอะมาก มีหลายเคสที่รีวิวให้หนูเล็กบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยป่วยนอนติดเตียงเลยนะ แขนขาเนี่ยขยับได้แค่ซีกเดียว ปรากฏว่าพอใช้ไปเนี่ยเขารู้สึกว่าขาแขนเขาอ่ะอีกข้างนึงเริ่มขยับได้ จนทำให้พ่อเขาลุกขึ้นมานั่งได้ นี่คือพูดไปแล้วขนลุกไปเลยนะ มันว้าวมันประทับใจมากๆที่เราได้นำสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วนำมาดัดแปลงเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีประโยชน์กับตัวนี้นะคะ แล้วเขาเนี่ยเริ่มลุกขึ้นนั่ง เขาเริ่มที่จะแบบเหมือนขยับได้ แล้วเริ่มที่จะมาแบบออกกำลังกายแบบนี้ได้เองทุกเช้าอ่ะ อันนี้คือเป็นเคสที่เราประทับใจมากๆนะคะและยังมีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะน่ารักมากส่งมาบอกว่าพ่อเนี่ยปกติไม่กล้าเดิน ไม่กล้าออกกำลังกาย ไม่กล้าหยิบจับอะไรเลยอ่ะแต่ว่าพอได้เชือกของเราไปนะคะ ตอนนี้พ่อเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจในการเดินมากขึ้น พอทำเชือกตัวนี้มันเหมือนแบบได้ฟื้นฟูกล้ามเนื้อและว่าเส้นเอ็นต่างๆของเขา จนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบมั่นใจในการเดินมากขึ้นเลยค่ะแล้วก็ยังมีลูกค้านะคะที่น่ารักมากๆ สั่งทีนึงเป็น100เป็น200ชิ้นเพื่อนำไปบริจาค ไม่ว่าจะเป็นไปบริจาคกับพระ ไปบริจาคกับหมู่บ้านที่ลำบากนะคะ ที่เข้าถึงยาก หรือว่าบางคนเนี่ยก็นำไปบริจาคที่สถานกายภาพนะคะ อันเนี้ยเราดีใจมากๆที่ทุกคนได้สนับสนุนนะคะ ภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ และตอนนี้ค่ะอยากจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่อยากได้เชือกกายภาพของหนูเล็กก่อนบ่ายนะคะทุกคนสามารถสั่งได้ในเพจเชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายเท่านั้นนะคะและราคาเดียวคือ590 บาทเท่านั้นนะคะเพราะว่าหลายท่านที่โดนหลอกเป็นเชือกกายภาพที่แอบอ้างว่าเป็นของหนูเล็กนะคะแล้วก็หลอกให้ลูกค้าโอนเงินคือเยอะมากที่ลูกค้าทักมาหาเราเพราะฉะนั้นหนูเลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะยืนยันว่าถ้าจะสั่งของหนูเล็กต้องเป็นเชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายเท่านั้นนะคะเข้าไปสั่งกันได้เลยราคาเดียว590 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะจะได้ของดีของแท้และคุณภาพแน่นอนค่ะเพราะว่าหนูเล็กนะคะรับประกันค่ะมีปัญหาอะไรเปลี่ยนกันตลอดมีปัญหาอะไรซ่อมให้ได้ตลอดและมีปัญหาอะไรติดต่อมาได้เลยนะคะที่เพจ Facebook เชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายเท่านั้นนะคะ นอกจากจะซื้อในเพจ Facebook เชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายแล้วนะคะก็ยังสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee นะคะชื่อร้านของเราก็จะเป็นชื่อนี้นะคะเป็นหนูเล็ก ขีดล่างนะคะแล้วก็ GAGA ก็คือหนูเล็กก่าก้านั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ